เฮ้ยครับพี่หมีสวัสดีกันด้วยนะครับผมวันนี้Basketball Zero อัปเดตแล้วครับทุกคน เป็นตัวละครที่หลายๆคนรอคอยนั่นเองนะครับ นั่นก็คือ อาคาชินั่นเองหรือEMPEROR นะครับทุกคนหรือจักรพรรดินี่แหละครับผม มันเป็นสไตล์ใหม่เลยนะ มันอยู่ในระดับMiracle นะทุกคนเป็นคลาสใหม่เลยนั่นเองนะโห0.25 ออกโคตรยาก เชียเราไม่ได้มาแค่ตัวละครนะ โซนก็มาเหมือนกันนี่ Emperor Vision ไม่แน่ใจว่าความสามารถของมันคืออะไรบ้าง เดี๋ยวเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราเข้าไปดูในคลิปกันเลยดีกว่านะ และอัปเดตก็ต้องมีอะไร โค้ดใหม่ โค้ดก็จะมีหนึ่งโค้ดนะทุกคนก็คือ Emperor Update นะ เขียนตามนี้ได้เลย ปะ ถือว่าได้เยอะนะ7 Lucky Spin นะพวกนี้ เฮ้ยทุกคน เพื่อความรวดเร็วทันใจ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเลยว่าตัวละครนี้มี skill อะไรกันบ้างนะ Let's go Medicine Shop ร้านบริการขายไก่ตัน map Blue Lock Rival มีทั้งสไตล์ Legendary สไตล์ Mystic และยังมีสไตล์ World Class ด้วยนะ แต่ยังไม่หมดเพียงเท่านี้ ยังมีไก่ตัน map อื่นๆ ให้เลือกอีกมากมาย หากสนใจลิงก์ใต้คลิปเลย คุณกำลังประสบปัญหาไก่เกินไปหรือเปล่า อยากโหดขึ้นอยู่ใช่ไหมล่ะ ถ้าใช่แล้วก็นี่เลย ร้าน FC Shop บริการเติม Robux พร้อมรับกด game pass ไม่ว่าจะเป็น game pass Anime Adventure game pass Blox Fruits หรือกดผลปีศาจ ไม่เว้นแม้แต่ Blue Lock Rival ด้วยนะ และยังมีอื่นๆอีกมากมาย หากสนใจลิงก์ใต้คลิปเลย โอเคทุกคนเราลงเอาเฮ้ยลงสนามมาละ skill ตอนนี้ก็จะมี C กับ V นะซึ่ง ถ้าไม่มีบอลรู้สึกว่า skill V เนี่ย มันจะมีแบบมีบอลกับไม่มีบอลนะ ถ้าเกิดว่ามีบอลเนี่ย มันจะเป็น Emperor Reach ใช่ปะ
Reach ใช่
Reach โอเค คือมันจะเป็นการท่าหยุดบอลของฝั่งตรงข้ามที่ชูนั่นเองนะ แล้วก็ skill C คือEMPEROR Dribble อันนี้ต้องมีบอล เดี๋ยวเราดูท่าที่มีบอลก่อน Emperor Dribble เนี่ย มันเวลากดใช้เนี่ย จะทำให้ศัตรูล้มนั่นเองนะ แล้วเราก็จะถอยหลังลงมา ประมาณนี้ สามารถกดอีกรอบนึงได้ จะเป็น Emperor Dive นั่นเองนะ สามารถเข้ามาคะแนนเคลียร์2แต้มได้ ส่วนถ้าเรามีบอลเนี่ย เห็นมาด้านขวามันกลายเป็น อะไรอะ Ultimate Heart เหรอ อ่ะ เมื่อเรากดปุ๊บ
ใช่ใช่
ต้องหามีเพื่อนร่วมทีมนะ ต้องหันหาเพื่อนร่วมทีมแล้วเรากด มันจะเป็นเหมือน skill ส่ง นี่เห็นไหมเราสามารถบังคับเพื่อนชูได้ด้วยนะ เมื่อกี้ไม่ได้กดชูใช่ปะ
ไม่ไม่ไม่
โอเค มันบังคับได้นะทุกคน คือมันเป็นตัวที่แบบ ไอ้เหี้ยเขาเรียกอะไรจักรพรรดิอะสั่งการทุกอย่าง อ่ะ เดี๋ยวเราดูแบบไม่มีบอลนะ เดี๋ยวลองแย่งและชูนะ ยี่หลอกไม่ได้
<laughs>
<laughs> แย่งไปแย่งไปแย่งไปเออลองชูดิ มูคุโรบุตะ นี่เลยอร่อย <laughs> มันเป็นท่าหยุดบอลนั่นเองนะตามอนิเมะเนี่ยอันนี้เมื่อกี้ผมไม่ได้ชูนะทุกคนมันไปเองเลยก็จะมีประมาณนี้นะในส่วนของ skill ของตัวละครนี้อุ๊ยเฮ้ยส่งได้ด้วยเหรอยังลูกส่ง what the fuck เอ้ยมาเดี๋ยวเรามาดู Awakening กันดีกว่าทุกคน skill G มาละไหนลองดิ โอ้ย โอ้ย โอ้ยชี้มีดวงตาด้วยเหรอ เว้ย เย้ได้รอบนี้ทำโคตรดี skill ที่ถูกเพิ่มขึ้นมาคือ ชื่อ skill EMPEROR เลยเหรอแค่นี้เลยนะ ลองกดดู
ไม่รู้อ่ะกูยังไม่ได้ลองเลย
อุ้ย เย้ เชี่ย เรื่องแอนิเมชันเนี่ยชื่อถือได้แน่นอน เย็ดเคโคตรเท่เลยพี่
มันมี skill ที่ป้องกันไหมเหมือนใน trailer หรือว่าเป็น trailer เฉย
ลองดิลองแบบ
มี
ไหนวะทำไมกูต้องทำยังไง เฮ้ย กูแค่กด skill C what the fuck มันชื่อมันไม่เปลี่ยนอะแต่มันบล็อกอะอ๋อมันเปลี่ยนนี่ว่ามันชื่อว่า Emperor Defense เฮ้ยเจ๋งว่ะไอ้ที่แย่งบอลมาเลยเมื่อกี้โคตรเท่อะน่าจะใช้ได้ก็ต่อเมื่อศัตรูอยู่ฝั่งตรงข้ามเราปะอ๋อนี่ไงมันกลายเป็นอาณาเขตไอ้เหี้ย
เฮ้ยอะไรวะท่าอะไรวะเนะ
เฮ้ยมึงลองเข้ามาในอาณาเขตกูดิไอ้นาจิมิ เอ้าให้นาจิมิดิ หมดแล้ว
ตาผ้ามัวหมดเลยตาเป็นโรคสีขาวดำหมดเลย
อะไรวะ
เอาหรอเมื่อกี้
เออเอามาให้ดูเดี๋ยว
ใช่หรอ ไปไหนมึงลองดิ
ใช้ให้ดู พี่เมียนตีครับ
ใจเย็นเฮียใจเย็นเฮียกำลังกด อ่ะ โอ้ย ทำไมเป็นมึงวะ
เป็นใช้
อ๋อไอ้นาจิมิดีกว่า <laughs> กูดูไอ้เฟส
ไม่ใช่กู
นะเมื่อกี้ต้องไปใช้ตรงนู้นปะ เหมือนมันเป็นท่าที่ต้องไม่มีบอลนะเมื่อกี้ไม่มีบอลแล้วกด ลองกดดิ skill C อะ ได้ปะ
กดไม่เลย ไม่มีอะไรเลย
แบบนี่ไงอ๋อมันกลายเป็นหน้านี้เหรอเฮ้ยเฮียแม่งแบบเจ๋งว่ะ แต่ว่ามันก็ยัง dribble ยังอะไรได้อยู่ น่าจะประมาณนี้นะในส่วนของตัวละคร EMPEROR ต่อไปคือ Flow นะทุกเอ๊ะเขาเรียกอะไรโซนมะเออ ต่อไปคือโซนนะทุกคน เมื่อกดใช้ปุ๊บโซนจะเป็น มาสีนี้เหรอทำไมเป็นสีเนี่ย
มันสุ่มสีตามที่เรามี
อ๋อเหรอมันจะไม่ได้บังมันไม่
อันนี้
fix เหรอวะนึกว่ามันจะ fix อีก
ไม่ ไม่ fix เหมือนอะไร potion อะไรปะ
อันนี้คือ dribble อะไรนะที่มึงบอกอ๋อมัน dribble ได้4รอบ extra dribble ต่อไปคือ steal ใช่ปะอันไหนมึงลอง
เพิ่มโอกาส
steal ลูกไปดิ แล้วมึงลอง dribble ลอง dribble
แต่มึงอะสเตล มึงอะสเตลกู
ปึ๊บ กูไม่ใช่ละ <laughs> กูไม่ใช่ละ
อะไรวะ <laughs> อะไรวะงง
บร
นะมึงดิเบอร์ เอื้อ
โอ้โหเฮ้ยเอ้ย
อะไรกูอ่านก่อน
อาจจะเข้าใจอะไรผิด
Impossible to be ankle broken เอ๊ะแปลกๆมึงลองไป
หรือว่ากู dribble ใส่คนอื่นแล้วมันจะล้มหรือเปล่า
ไม่น่าใช่อะ
โอนนั้นอ่ะ ใช่หรอ
น่าจะไม่มึงลองดิ
กูไม่มีโซน
กูให้ไปแล้วอะ
อ่ะ เอาไป ก็ไม่นะ ความสามารถของมันคืออะไรกันแน่วะ อันไหนกูลองชูดิแล้วมึงลองยืนอยู่ข้างหน้ากู ไม่มึงต้องยืนข้างหน้ากูอะแล้วมันจะมีโอกาสไม่ลง 25% ใช่ปะ เฮ้ยเนี่ย
เออว่ะ
ไอ้เหี้ยจริงๆมันต้องลงนะเนี่ย
เฮีย
ลูกอย่างเงี้ย
25%เลยนะ
มันจะขึ้นเมื่อกี้มันจะขึ้นหน้าจอกูจะกลายเป็นสีแดงเลยเว้ยอ่ะน่าจะประมาณนี้แหละตัวละครนี้ก็ ถือว่าเฟี้ยวนะเฟี้ยวเฟี้ยว ค่อนข้างที่จะขี้โกงเลยก็ว่าได้ ถามว่าใครที่ยังไม่มีนะร้าน Medicine มีขายทุกคน นี่ อยู่แม่ง นี่ลงไปซะ
สรุปโสดทำอะไรได้
ไม่รู้เหมือนกัน
ทำทรง
มันแต่มันลง 100% นะเนี่ยถ้ามันส่งได้เนี่ยโอเคเอาประมาณนี้แหละเดี๋ยวเราเข้าไปดูในเซิร์ฟเวอร์จริงกันเลยดีกว่าทุกคนว่าจะเป็นยังไง เย้ เห็นเขาบอกเขาแก้ ping นะทุกคนตอนนี้รู้สึกว่ามันจะเป็น ping แบบ ping บ้านเราแล้วนะ คือเล่นได้แล้วนะไอ้ระบบ33เนี่ย มึงส่งหรือเปล่ามึงจะส่งหรือเปล่า หรือมึงจะชูดกูแยกแค่นั้นแหละ ดูไว้ซะ EMPEROR อุ้ย เย็ด มาเลยเฮีย
ไปเกียร์ลมพี่จ๋า
เฮียชิโดแห่งสนามบาส เฮ้ย
จะทำ
หุ้ยสวยเย็ดโอ้โหท่าตบลูกมึงแม่ง เฮ้ยเฮีย โทษทีเฮีย
ใจแอน
ใจแอน
สตาร์หนึ่ง เฮ้ยเออไม่ได้
เฮ้ย EMPEROR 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 มาส่งลูกแน่เลยมันยิงเองว่ะ
ขอโทษ ขอโทษครับพี่
ไม่เป็นไรเฮีย
สตาร์หนึ่ง ใจแอนหนึ่งเอมเปอร์
เอาจัดเอาจัดอุ้ยหลอกไม่ได้หลอกไม่ได้ตรง
ตาย
เชียด เย็ดเอาว่ะ
หลบไปแล้วเว้ย
เอาได้เข้าไปฮึบสวยจังหวะนี้ดึงออกไป ยังไงต่อโอ้โหโดนตบไปหนึ่งทีหน้ายู่เลยเมื่อกี้
ไอ้นี่รันอะ
มึงชูหรือเปล่าเฮ้ยไม่ถึง skill กูใช้ไปแล้วเอ้ย สวยสวยเฮีย อุ้ยล้มล้ม ล้มล้ม เฮ้ยไอ้เฮียมาไงวะสัส อะไร พี่จ๋าพี่จ๋าเลยไม่ไหวแล้ว อะไรโดดไหลมีโดดไหล เจอบุคคลสามแต้ม เอาไปเฮีย ตัวเฮีย มึงจะไปไหน มีคนบินมีคนบินเฮีย เป็นตัวหลังเองเฮียสวย เฮียส่งมาเฮีย ยืนโล่งๆเลยเฮีย
ข้าคือประกาศิษย์
เฮียปากกาหมึกซึม หุ้ยได้ตีเฮียไม่ต้องอัดสองรอบเลยเฮียรอบเดียวจบเลย
โอ้ย
ชิบหายแล้วปล่อยโล่งตัวนึง ไม่น่า ขอแค่เฮียส่งมา ขอแค่เฮียส่งมา เฮียแล้ว ไหวเว้ย
เฮ้ย
ลบไปซะ มันถึงเวลาแล้วพี่ชายผมน้องชายพี่ ว่าไงครับเฮียเมย์หรือเปล่า คำสั่งของกูน่ะ มันคือประกาศสิทธิ์ไอ้สัสเดี๋ยวกูได้ มึงจะไปไหน เจียเท่ชิบหายเลย ทำเลยเฮีย ยืนนิ่งๆอย่างนี้ก็ล้มเป็นลูกขนุน จงสำนึกผิดแล้วอยู่ข้างนั้นไปซะ เฮีย เบียวชิบหาย
ออกแนวเบียว
<laughs> อะไรเฮีย
สภาพ
เฮียมันจะอยู่รอดได้เหรอวะ ไปเลย หน้าจอมึงอะมืดดำสนิทเหมือนอนาคตมึงตอนนี้แหละไอ้เชี่ย
เฮ้ยเฮ้ย
ไอ้เฮียกูก็มืด
เฮ้ย มาถึงเขามาถึงภาพ
เออ
ไม่เป็นไรเฮียผมมาแล้ว
ทำไมหน้าจอกูสว่างแบบนี้นี่
นั่นดิทำไมหน้าจอมันนีออนจังวะ
ตา แสบตาว่ะ
สวยเฮีย
โอ้โหมึงร้องดังจังวะไอ้
ว่ากูก็เริ่มไม่ไหวละตากูจะบอด
มันสว่างจริงใครมันเปิดนีออนตรงนี้เนี่ย
หยุดแล้วเว้ย
สวย สวยเฮียมันโดดแล้วจังหวะนี้
เอ้าโดดพันนี้
โอ้ย เฮ้ยเดี๋ยวนะเมื่อกี้เพิ่งเห็นว่าตัวพอทำแต้มได้แล้วตัวมันทรุดลงเปล่าวะ หรือคิดไปเอง
มันมีจริงๆมันควรจะเป็นงั้นแหละแต่ไม่รู้ว่าจริงๆมันบั๊กหรือเปล่า
สวยเฮียเข้าไปดังเลยเฮีย
ไปเฮีย
เฮ้ยอะไร
หลอกเล่นจึงหยอกนะอ้วน
เฮ้ เขาเรียกว่า สเต็ปสามไอ้สามเหลี่ยมมุมอะไรวะ พูดไปเรื่อย
ช่างมันเถอะ
<laughs> เฮ้ยชิบหายแล้วกูมากบตัวนี้
เฮ้ย ตายห่า
พวกมึงไปไหนกันเนี่ยเราไปกูเหลือคนเดียว
แล้ว
เอามาส่ง
มันอยู่นู่นมันอยู่
ขอบคุณเฮีย
เนาะ
สวยเฮีย
เรียบร้อยเลยอย่างนี้
แวว
โอ้ย
เย่
เนี่ยกูนอนไอ้กูนั่งจริงเมื่อกี้กูว่าอยู่ว่าทำไมเข่ากูมันสุดๆลงวะ โอ้ อย่างนี้ผมก็หล่อเท่ดียืนตรงกลางเลย โอ้โห ไม่ต้องมีเกม2เกม3ให้ยุ่งยากเกมเดียวจบไอ้น้อง โอเคทุกคนก็สำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ ในการรีวิวตัวละครตัวนี้เพราะที่ผมดูนะผมคือถือว่าโกงอยู่พอตัวนะทุกคน ถ้าให้เทียบกับเซลล์ก็พอๆกันเลยนะ ตัวนี้แถมยังมีโดมด้วย โอ้โห ไม่ไหวแล้วจริงเฮีย คลิปนี้เท่านี้แล้วกันไปละหายตู้